เมื่อเช้าก็เห็น รถประชาสัมพันธ์ของ ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองตากนะครับก็มีเบอร์ 7นะครับท่านสมชาติเพชรประเสริฐก็เป็นนายกเทศมนตรีอบรมลูกเสือรุ่นเดียวกับผมนะครับก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าท่าน หมดวาระแล้วก็เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับเมืองตากเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับก็มีงาน ลอยกระทงสายใช่ไหมครับที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยนะครับโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสก็จะพาคณะศึกษาดูงานมาเที่ยวลอยกระทงสายนะครับลอยกระทงปีที่แล้วของตำบลดงน้อยผมก็ นำกระทงสายไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยลมพัดแรงนะครับก็เลยดับนะครับแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับคาดว่านะครับก็อาจจะนำ วัฒนธรรมนะครับของไทยในภาคต่างๆมาปรับใช้กับอบต.ดงน้อยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาเป็นครอบครัวนะครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับท่านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่กลุ่มองค์กร ต่างๆในชุมชนนะครับมาศึกษาดูงานก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดนะครับท่านรองนายกแล้วก็คณะขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่สลิดนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดในการที่จะสนับสนุนกลุ่มอาชีพของชุมชนนะครับให้มีอาชีพมีรายได้นะครับแล้วก็พัฒนา องค์กรของชุมชนต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะของอบต.แม่สลิดนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอสักครู่พอดีนายกผมมาพอดีนะครับ มาใช่ไหม ก็ หวังว่าท่านมีความสุขกับการไปศึกษาดูงานนะครับการไปศึกษาดูงานนี่จะมี3อย่างครับ1เพื่อให้ได้ความรู้เพื่อเอามาใช้2ให้ได้ความรู้เพื่อมาประดับไว้จะได้รู้เราเคยไปดูงานครับ